ประนดนบราชสมภพคำรบการ น้อมดวงมารชื่นชมสมสมัย ปวงข้าพระพุทธเจ้าผองชาวไทย ถวายชัยมงคลดลบันดาล เอกองค์ราชินีศรีประเทศ ทรงปกเกตคุ้มครองไทยให้สุขสาร เคียงราชาคู่บุญญาเกษมสำราญ ยิ่งยืนนานชนมายุคู่ราชัน 3 มิถุนายนมงคลเลิศ แสนประเสริฐพูนเพิ่มเฉลิมขวัญ เฉลิมพระชนมพรรษาอภิวัน พร้อมใจกันทั่วธานีนิกรชน ขอพระองค์ทรงพระสิริสวัสดิ์ ผ่องพิพัฒน์เกริกไกรในแห่งหน อัญเชิญทวยเทพไทยในสากล บันดาลดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา พร้อมคณะผู้บริหารศาลยุติธรรม และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม